สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กับช่อง Vbaseone นะครับผม วันนี้จะมาเกี่ยวกับหุ่นยนต์ซูเปอร์เซนไตใน part ที่ 2 ที่ราคาแพงใน eBay นะครับผม ที่บอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้มีความคิดเห็นส่วนตัวกันนะครับผม ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นที่มันเกี่ยวข้องอะไรกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ถ้าใครสนับสนุนก็มาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมากับทำรายการ กับตัวเรียกว่าหุ่นยนต์เซนไตที่มันราคาแพงที่สุดนะครับ เข้าไปเลยครับ กดตัวนี้ครับนี่คือตัวนี้กันเลยครับ แต่ว่าโอ้โห นี่ยังแบบสภาพนี้ครับกับตัวนี้เลยมีชื่อนามว่า Mega Ranger DX Robo Series DX Mega Voyager นั่นเองครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ดีไซน์ของหุ่นครับ สภาพกล่องเนี่ยฉีกขาดกันไปชิบหายกันแล้วนะครับ นี่หุ่นยนต์เก่าแล้วครับ แต่ว่าโอ้โห สภาพฉีกขาดนะครับผม ของครบแน่นอนสภาพสวยไม่เหลืองอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ชิ้นส่วนก็โอ้โห ดีไซน์แม่งเท่มากครับ นี่ในกล่องโฟมนะครับ สวยงาม กล่องโฟมสภาพสวย นั่นแหละครับ <laughs> Mega Ranger นี่แหละคือขลังกันครับ เสนอราคาอยู่ที่เพียงแค่ 5,931 บาทไม่รวมภาษีกันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ผมจะบอกเลยไอ้ที่ชอบกระบวนการนี้ผมแนะนำคือหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าเดดัตสึโชโกกิงไฟโรโบนะครับผม อันนี้มาจากกระบวนการไฟแมนแน่ๆเลยตัวที่ 2 ครับ สภาพกล่องนี้มันเก่ามากๆนะครับผมชอบมากจริง และรายละเอียดของมันนะครับ เรียกว่า Made in Japan แต่ว่าข้อเสียคือดาบหายไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ แขนครบ อุปกรณ์ข้างในครบเลย คู่มือก็ไม่มีครับ อะไรก็ไม่มีนะฮะ ก็ นี่สภาพของหุ่นเนี่ยก็ติดเหลืองนิดหน่อยครับ นี่ตัวหุ่นนะครับ แบบมีถลอกบ้างครับ เล็กน้อยนะครับผม แหมสภาพเป็นมือสองนะครับ นี่คือสภาพเรียกว่า อันเทเดสต็อกนะครับผม สำหรับหุ่นตัวนี้น่าจะไม่มีดาบ ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,170 บาทไม่รวมภาษีนะครับ ตัวที่ 3 ต่อมาอันนี้ ก็คือเว้นไปก่อนเลย ตัวที่ 3 เว้นไปก่อนครับ ตัวต่อมาครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ กับ DX ของหุ่นยนต์ขบวนการคาเรนเจอร์ตัวที่ 3 ที่มีชื่อว่า เกคิโซเซนไตคาเรนเจอร์ DX VRV Robo ตัวนี้เป็นยังไงฮะ บอกก่อนครับตัวที่3ครับนี่เป็นตัวที่ผมชอบนะฮะ และก็ โอ้โหมีหุ่นยนต์5ตัวรวมร่างได้นะครับสวยงามดีนะฮะ นี่ประกอบร่างเป็นสลับหุ่นข้างในนะครับเรียกว่าแปลงร่างได้ ประกอบร่างแต่อีกขาดหนึ่งก็คือว่าสภาพอีกหุ่นขวานี่หายครับเป็นของมือสองครับผู้ชมแม่เสียดายจริงๆครับอันนี้ ก็ขาดแขนไปข้างหนึ่งครับราคาหุ่นประมาณเพียง 3,876 บาทไม่รวมภาษีนะครับโอ้โหสภาพนี้ขาดมือต่อไปโอ้โหนี้ กับ ไม่เอาอันนี้ไม่ใช่นะครับข้ามไปก่อนฮะตัวที่4ครับนี่ ตัวนี้อันนี้แหละไลท์โลโบกับงานวินเทจนะครับคือ DX Chogokin Light Robo ครับตัวที่4ครับสภาพก็ยังเก่าอยู่ครับเป็นเหล็กอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่มีดาบให้นะครับ นี่สภาพก็คือเป็นหุ่นเนี่ยอันเทเดสต็อกนะครับผม นี่เป็นงาน Made in Japan นะครับเก่าเก็บนะครับนี่ ตัวหุ่นนี่เก่าเก็บมากเลยเก่ามากๆนี่ แรด้วยนะอันนี้เป็นเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กนะฮะ นี่แหละข้างในเป็นเหล็กนะรวมร่างได้นี่แหละของเก่า นี่สภาพนะครับแล้วก็มีป้ายว่า 1988 Made in Japan ครับโอ้โหนี่เป็นหุ่นเหล็กเป็นลิขสิทธิ์ของโตเอะนะครับโอ้โห เสนอราคาหุ่นเหล็กตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 10,218 บาทไม่รวมภาษีตัวที่5ครับ ซึ่งตัวที่5โอ้ตัวนี้ชอบมากครับคือ ชื่อมันว่าฮิคาริเซนไตมัสแมน DX Chogokin Galaxy Robo นะครับผมตัวนี้กล่องสวยนะครับผมซึ่งตัวที่5แล้วนะครับ เก่าหน่อยนะ นี่ตัวที่5ครับ มันเป็นยังไงสภาพกล่องไม่มีของอะไรมาให้นะครับมีแต่ อะไรบางอย่างเนี่ยอาวุธครบแต่ว่าคู่มือจะไม่ครบบางอย่างนะเป็นหุ่นเจอหมัดปืนมีครบเลยโอโล่อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ สภาพเป็นอันเทเดสต็อก นี่สภาพสวยเป็นหุ่นโอ้โหหุ่นแปลงร่างคันเก่าโอ้สุดยอดมากนะครับ บันไดครับโอ้โหเรียกว่าโอ้สุดยอดแล้วครับแต่ว่าไอชิ้นส่วนนี่มัน ทำมาได้ดีฮะเสนอราคาเพียง 15,051 บาทไม่รวมภาษีนะครับตัวที่6นะครับผมซึ่งตัวนี้ ชอบมากอันนี้เก็บไว้ก่อนนะไคเนอร์โรโบครับตัวที่6ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเห็นนี่คือเดรัสสึโชโกกิงเกรตไฟบุนะครับผมจากขบวนการแสงมัสกุมังนะครับผมตัวที่6ตัวนี้นะครับ รายละเอียดหน้ากล่องครับเป็นกล่องเก่าเก็บนะครับผมโอ้โหดีไซน์ครับ ตัวที่6นะครับผม อันนี้ข้างใน Made in Japan ครับ สภาพกล่องต้องเป็น Made in Japan ครับ <laughs> กล่องมันยับ อันนี้เขาแกะมาหรือเปล่านะ นะครับอันนี้ดูรายละเอียดกล่องเสียหมดเลยครับแต่ข้างในครับ ไม่ของไม่ครบเลยนะครับผู้ชมแม่เสียดายจริงครับนี่คือสภาพของมันขาดอาวุธขาดดาบขาดโล่ เสนอราคาอยู่ที่ 40,000 โอ้โหแพงชิบหาย 40,160 บาทแพงมากครับ ตัวนี้แพงชิบหายเลยฮะ อันต่อไปครับตัวที่7นะฮะอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วนะตัวที่7ไปแล้วอันนี้ อันนี้ไม่นับนะครับ ต่อไปครับก็คือ ตัวนี้เป็นนะอันนี้ เอาเป็นเซตใช่ไหมไม่เอานะฮะผมหาตัวที่7นี่ครับนี่ตัวนี้ครับ นั่นคือ ชื่อของมันคือ บันไดเจแปนโกโกเซนไตโกโกไฟ ตัวของอะไรนะไรเนอร์บอยนะครับผมซึ่งตัวนี้ครับผมตัวที่7นะครับ ตัวที่6นะฮะ อันนี้เป็นสภาพกล่องติดเหลืองนิดหน่อยครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ กล่องก็ยังสภาพแบบพังยับยุยี่กันอยู่นะฮะ Made in Thailand เอ้า Made in Thailand เลยเหรอ อันนี้ ข้างในมีหมวกด้วยนะคุณผู้ชม มีหมวกมาให้ด้วย นะครับและ Made in Thailand ผลิตอยู่นะฮะ ราคาของตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 4,347 บาทไม่รวมภาษีนะครับต่อไปครับตัวที่7นะครับ โอเรนเจอร์โรโบนี่ มันชื่อมันว่าโชริกิเซนไตโอเรนเจอร์โชโกกิงโชริกิโชโกกิงนะครับโอเรนเจอร์โรโบครับตัวนี้มันเป็นชื่อหุ่นเหล็กเหมือนกันนะแต่เป็นชื่อของโอเรนเจอร์นะผู้ชม ตัวที่7นะฮะนี่ Made in Japan นะครับหน้ากล่องมาครบโอ้โหเรียกว่าของดีซะด้วยสิ ข้างในก็เรียกว่าสภาพอันเทเดสต็อกนะครับผมสวยงามนะครับหุ่นเทพมาก เทพแท้จริงเสนอราคาเพียง 9,498 บาทไม่รวมภาษีนะครับตัวที่8ครับ ตัวนี้ นะครับโอ้โหอันนี้ตัวที่8เลยครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ หาได้ยากครับ ซันมอลแคน เอาละครับโอ้โห ผู้ชมตัวที่8แพงชิบหายเลยนะครับไทโยเซนไตซันวารุแคงนะครับ DX โชโกกิงซันวารุแคงโลโบนะครับไทโยกัตไทซึ่งหุ่นตัวนี้คุณผู้ชม เก่าเก็บมันเนี่ยแต่ว่ามันเป็นหุ่นที่ น่าสะสมไม่ควรพลาดนะเป็นหุ่นเหล็กเก่าชิบหายเลยครับ ประกอบร่างได้เก่าด้วยซะดินะครับเป็นหุ่นเหล็กนะฮะโอ้โห สภาพหุ่นนี่ครบเพียบสวยงามไม่เหลืองเลยนะครับ นี่สวยงามทั้งหุ่นเลยครับแหม่เป็นงานค่ายโปปี้นะครับโอ้โห อลังการมากครับ ประกอบร่างนะครับนี่สวยงามเนี่ยเขาให้รวมร่างคู่เลยนี่ของโปปี้ฮะโปปี้ฮะโอ้โหเรียกว่าสวยงามจริงฮะ เสนอราคาที่โคตรแพงกันนะครับ อยู่ที่ 63,803 บาทไม่รวมภาษีโอ้ยเหี้ยแพงขนาดนั้นเลยอ่ะ ต่อไปครับตัวที่ 9 อันนี้ตัวที่ 9 ครับคือเดกะวิงโลโบนะครับผมซึ่งขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเจอร์นะครับนี่ หุ่นยนต์ตัวนี้มาแบบของครบเลยครับเดกะวิงโลโบตัวนี้ครับ สวยงามครับนี่มีปืนมาให้ด้วยครับ นำเดกะวิงมารวมร่างกันถึง5ตัวมีไฟด้วยนะมีเสียงด้วย นะครับสวยงามนะครับลูกเล่น ยานพาหนะประกอบร่างได้ด้วยนะครับ สวยงาม เสนอราคาตัวนี้เลยอยู่ที่ 3,251 บาทไม่รวมภาษีกันนะตัวที่ 10 นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนครับตัวนี้โดนใจกันมากครับคือ นะครับตัวนี้เลยกับ เดนเกคิเซนไต เชงจิมังเดรัสึโชโกกิง เชงจิโรโบครับไอตัวนี้มันชื่อว่า ไอหุ่นตัวนี้แหละเชงโรโบฮะหุ่นตัวนี้แปลงร่างรวมร่างเป็นตัวเดียวนะฮะมีดาบมาให้พร้อมเลยนะครับเป็นหุ่นเหล็กซะด้วยครับโหเชงแมน ข้อเสียคือว่าคู่มือไม่มีแต่ว่าสภาพอันเทเดสต็อกนะครับผม นี่ทำไมถึงเป็นหุ่นตัวนี้นะครับ นี่สภาพสวยนะครับ ของครบแต่มาไม่ครบอยู่ที่บางส่วนบางอย่างนะครับผม มีตำหนินิดหน่อยไม่เหลืองนะครับนี่แหละหุ่นที่มันสวยงามดีนะครับ นะครับเสนอราคาอยู่ที่ 32,093 บาทไม่รวมภาษีนะครับผมและก็ อันพิเศษกันหน่อยครับสำหรับ ตัวนี้ที่ผมชอบหุ่นเซนไตยุคนี้มากครับก็คือ หุ่นยนต์เดกาไบ เทอร์โบเรนเจอร์แล้วกันครับนี่ Gen 4นะครับสำหรับตัวของโทคุโซไอขบวนการเทอร์โบเรนเจอร์ DX โชโกกิงทาโพโลโบนะครับผมซึ่งตัวนี้มันเป็นยังไงครับตัวนี้เป็นหุ่นโอ้โหสภาพเก่าเก็บอันเทเดสต็อกนะครับผมหุ่นตัวนี้มีปืนข้างเดียวครับนี่ ประกอบร่างได้สภาพสวยนะครับเป็นเหล็กนะครับข้างในครบโอ้โหสวยงามครับนี่หุ่นเทอร์โบเรนเจอร์ครับ เป็นติดเหลืองนิดหน่อยครับแต่ว่าสวยงามดีครับ นี่ข้างในเนี่ยเป็น โอ้โหลิขสิทธิ์แท้ครับบันได Made in Japan ครับ เสนอราคาเพียง 6,463 บาทไม่รวมภาษีครับโอเค คลิปนี้มีความคิดเห็นส่วนตัวถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Vbaseone ด้วยครับให้กำลังใจต่อไปนะครับอย่าลืมแสดงความคิดเห็นที่มันเกี่ยวข้องในแต่ละตัวครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรบางอย่างก็มาคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายนะครับ